ตอนที่ 269 พระราชประสงค์ของไทเฮา หลินหรวนรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกในขณะที่หลินหรวนกำลังจะอธิบายเหลียงฉือเอ้อจึงเหลือบตาไปมองสถานการณ์ของหอหวินเคอจูที่ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้าม แม่นางน้อยข้าอุตส่าห์ร่วมมือกับเจ้าทว่าสุดท้ายเจ้าก็เอาชนะคุณชายสามตระกูลเหยาไม่ได้เจ้าตั้งใจทำให้ขุนนางอย่างข้าขายหน้าต่อชาวเมืองชิงโจวหรืออย่างไร มุมปากของหลินหรวนกระตุกฉือเอ้อเหยียนี่เป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นเชื่อข้าว่าอีกไม่เกิน2 วันลูกค้าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามทั้งหมดจะต้องมาร้านของพวกเราอย่างแน่นอน ทันใดนั้นหลินหรวนก็มีความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในหัว ดังนั้นนางจึงดึงเหลียงฉือเอ้อไปด้านข้างทันทีฉือเอ้อเหยียข้ามีเรื่องต้องปรึกษากับท่าน เหลียงฉือเอ้อรีบตบหลังมือของหลินหรวนทันใดมีอันใดก็มาสนทนากันดีๆเจ้าจะลากลากดึงดึงตามใจชอบแบบนี้ไม่ได้ ไม่เห็นหรืออย่างไรว่าสหายร่วมงานของเขาที่กำลังเดินเข้ามาในร้านหันหน้าไปขยิบตาให้กันเพราะตั้งใจจะหยอกล้อเขา หลินหรวนไม่ได้สังเกตเห็นองครักษ์เสื้อแพรคนอื่นๆนางสะบัดมือออกด้วยความเจ็บจากนั้นก็ชี้ไปที่ลานด้านหลังไปสนทนากันข้างหลัง เหลียงฉือเอ้อตกตะลึงไปชั่วครู่จากนั้นก็หันหน้าไปมองเซียวจิ่งเฉินโดยไม่รู้ตัว เซียวจิ่งเฉินไม่ได้เอ่ยอันใดออกมาเขายังคงเดินหน้าต่อไป เหลียงฉือเอ้อลูบจมูกพลางเดินตามหลินหรวนไปยังห้องน้ำชาข้างหลัง ทันทีที่เขาเดินเข้าไปในห้องน้ำชาหลินหรวนก็เอ่ยเข้าประเด็นทันใดฉือเอ้อเหยียข้าคิดอยากจะเปิดสาขาเพิ่มเติมในเมืองอื่นๆทว่าบัดนี้ในมือของข้าไม่มีคนให้ใช้ ดังนั้นข้าจึงอยากให้ท่านช่วยหาหลงจูและพนักงานที่คล่องแคล่วมาให้ข้าสักหน่อยคนเหล่านี้ข้าจะจ่ายเงินซื้อเองข้ามีเพียงเงื่อนไขเดียวเท่านั้นคือทุกคนต้องลงนามภายใต้ชื่อของข้าทั้งหมด ในขณะที่เอ่ยหลินหรวนล้วงเอาไข่มุกสีเขียวนกยูงออกมาบัดนี้ข้าไม่ได้มีเงินมากนักไข่มุกเม็ดนี้ข้าขอให้ฉือเอ้อเหยียรับไว้ส่วนเงินที่เหลือถือเป็นค่าน้ำชาของฉือเอ้อเหยีย ริมฝีปากของเหลียงฉือเอ้อกระตุกแม่นางน้อยเจ้าคิดว่าไข่มุกนี่เป็นลูกกวาดหรืออย่างไรกัน ไข่มุกเม็ดนี้มีขนาดใหญ่กว่าเม็ดก่อนหน้านี้เล็กน้อยหากนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินเพียงพอที่จะซื้อคนได้จำนวนมาก หลินหรวนยิ้มแล้วตอบว่าพอดีข้าพกติดตัวมาด้วยคิดจะนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินทว่าบัดนี้คงต้องรบกวนฉือเอ้อเหยียแล้ว เหลียงฉือเอ้อไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรหุ้นส่วนของร้านนี้ไม่ได้อยู่ในมือของเขาแล้วถ้าหากว่าเขารับมาแล้วท่านอ๋องไม่พอใจเล่าท่านอ๋องคงไม่กล่าวโทษเขาหรอกใช่หรือไม่ และท่านอ๋องยังไม่ยอมให้เขาบอกความจริงแก่หลินหรวน ช่างน่ากลุ้มใจมากจริง ฮ่าฮ่า เหลียงฉือเอ้อครุ่นคิดชั่วครู่จากนั้นก็ยื่นมือออกไปรับไข่มุกมาแล้วเอ่ยว่าข้าจะลองหาดูก็แล้วกันถ้าหากหาคนไม่ได้ข้าจะนำไข่มุกมาคืนเจ้า หลินหรวนยิ้มแล้วเอ่ยว่าฉือเอ้อเหยียมีความสามารถสูงส่งเรื่องนี้จะต้องไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน เหลียงฉือเอ้อโบกมือไปมาเลิกเอ่ยวาจายกยอปอปั้นข้าได้แล้ว หลินหรวนไม่เอ่ยถึงเรื่องนี้อีก นางรีบเปลี่ยนเรื่องทันใดฮูหยินของท่านชอบของขวัญที่ข้าส่งให้หรือไม่ เหลียงฉือเอ้อตกตะลึงเล็กน้อยจากนั้นก็ตอบกลับว่าชอบสิทว่าราคาของมันมากจนเกินไปใช่สิหากเจ้าไม่เอ่ยถึงข้าคงลืมไปแล้ว นางก็เตรียมของขวัญมาให้เจ้าด้วยเช่นกัน ในขณะที่เอ่ยเขาล้วงเอากล่องในกระเป๋าออกมา ไข่มุกของเขาถูกท่านอ๋องยึดไปแล้วท่านอ๋องจ่ายเงินให้เขา 3,000 ตำลึง ดังนั้นเขาจึงนำเงินจำนวนนั้นไปซื้อเครื่องประดับติดผมให้ภรรยากล่าวว่าเป็นหลินหรวนที่ส่งมาให้ ดังนั้นภรรยาของเขาจึงส่งของขวัญกลับมาให้นาง ข้างในเป็นสร้อยข้อมือหินโมราสีสวยสดใสเหมาะกับนางที่เป็นหญิงสาววัยแรกแย้ม หลินหรวนไม่ได้เกรงใจนางยื่นมือออกไปรับกล่องของขวัญนั้นมาฉือเอ้อเหยียโปรดนำข้อความไปบอกฮูหยินแทนข้าทีเถิดสร้อยข้อมือเส้นนี้ข้าชื่นชอบเป็นอย่างมากขอบคุณสำหรับความปรารถนาดีของนาง เหลียงฉือเอ้อโบกมือไปมา จากนั้นก็ลุกขึ้นยืนแล้วเดินขึ้นไปบนชั้นสอง หลินหรวนไม่มีเครื่องประดับใดนางไม่ได้สนใจของพวกนี้ ดังนั้นนางจึงไม่ได้ซื้อเครื่องประดับให้ตนเองเลยบนศีรษะของนางตกแต่งอย่างเรียบง่ายโดยมีเพียงเชือกไหมพรมกับดอกไม้ที่ทำมาจากผ้าเท่านั้น เมื่อไม่กี่วันก่อนตอนที่นางเดินทางไปยังมณฑลไหวหยาง นางได้กำไลมาจากฮูหยินเหอนางรู้สึกชื่นชอบเป็นอย่างมากเพียงแต่ในทุกๆวันนางต้องจัดการสิ่งต่างๆมากมายหากใส่กำไลแล้วไม่ค่อยสะดวกเท่าใดนัก ดังนั้นนางจึงถอดเก็บเอาไว้ สร้อยข้อมือนี้ทำขึ้นมาอย่างประณีตหินทุกเม็ดมีขนาดเล็กเท่ากันพอใส่แล้วทำให้ดูขับผิวมากขึ้น หลินรวนสวมใส่สร้อยข้อมือเส้นนั้นแล้วยกแขนขึ้นมาดูอย่างระมัดระวัง จากนั้นก็ลุกขึ้นยืนเตรียมกลับเข้าไปในร้านเพื่อกำชับให้หลินฝูดูแลปรนนิบัติองครักษ์เสื้อแพรให้ดี ทว่าพอนางหันหลังกลับมา ก็ต้องผงะตกใจจนต้องก้าวถอยหลัง ท่านอ๋องเหตุใดท่านถึงมาอยู่ตรงนี้ได้เล่าเพคะ ช่างแปลกประหลาดยิ่งนักเขามาตั้งแต่เมื่อใดกันเหตุใดนางถึงไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าของเขาเลยเล่า เซียวจิงเฉินเหลือบมองสร้อยข้อมือของนาง จากนั้นก็ก้าวเท้าเข้ามาในห้องน้ำชาแล้วนั่งลงบนเก้าอี้ด้วยท่าทีสบายๆพลางเอ่ยว่าต้นสตรอเบอรี่ของเจ้าในช่วงฤดูหนาวมันจะออกผลหรือไม่ เมื่อหลินรวนเห็นเขาเอ่ยด้วยท่าทีจริงจังนางจึงเดินเข้ามานั่งเก้าอี้ข้างๆเขาแล้วตอบว่าในทางทฤษฎีตราบใดที่อุณหภูมิเพียงพอและจัดการได้อย่างเหมาะสมมันจะต้องออกผลแน่เพียงแต่อย่างที่หม่อมฉันเอ่ยไปก่อนหน้านี้สตรอเบอรี่เหล่านั้นหม่อมฉันเพิ่งจะเพาะพันธุ์ต้นกล้าออกมา ดังนั้นมันอาจจะยังไม่ออกผลนอกจาก เซียวจิงเฉินจ้องมองนางแล้วเอ่ยถามว่านอกจากอันใด นอกจากนางจะไปดูด้วยตนเอง เพียงแต่นางไม่อยากไป เขาเป็นถึงท่านอ๋องทั้งยังมีตำแหน่งครักเสื้อแพรพ่วงอีกต้นสตรอเบอรี่ที่เขาซื้อไปคราก่อน นางอยากจะทราบเสียจริงว่าเขานำไปให้ผู้ใด นางไม่อยากไปเมืองหลวงเพราะเดินทางลำบากจนเกินไปทั้งยังต้องใช้เวลาเดินทางไม่น้อย เซียวจิงเฉินเอ่ยอย่างตรงไปตรงมาต้นสตรอเบอรี่เหล่านั้นข้าส่งไปให้ไทเฮาหญิงชราอย่างนางชื่นชอบไม่น้อย นางดูแลพวกมันอย่างดีทั้งยังใช้ความพยายามอย่างมากทว่าต้นสตรอเบอรี่กลับออกดอกเท่านั้นแต่ไม่ให้ผลดังนั้นนางจึงรับสั่งให้ข้าพาเจ้าไปยังเมืองหลวงเพื่อช่วยดูต้นสตรอเบอรี่ให้นาง หลินรวนรู้สึกปวดใจเล็กน้อยท่านอ๋องพวกเราตกลงกันแล้วนี่ว่าต้นสตรอเบอรี่เหล่านั้นหม่อมฉันจะไม่บริการหลังการขายบัตรนี้หม่อมฉันยังไปจากที่นี่ไม่ได้ ดังนั้นเรื่องนี้หม่อมฉันไม่อาจรับปากได้อย่างแท้จริง เซียวจิงเฉินเอ่ยออกมาเบาๆว่านี่คือพระประสงค์ของไทเฮาไม่มีผู้ใดในใต้หล้านี้ปฏิเสธได้ หลินรวนรู้สึกหายใจไม่ออกเขาใช้อำนาจกดดันกันนี่ หลินรวนพยายามสงบสติอารมณ์ลงจากนั้นก็เริ่มเจรจาท่านอ๋องบัดนี้หม่อมฉันละทิ้งที่นี่ไปไม่ได้ร้านนี้เพิ่งจะเปิดได้เพียงไม่กี่วันเท่านั้นฝั่งตรงข้ามก็จ้องจะเล่นงานร้านของหม่อมฉันหากหม่อมฉันเดินทางไปยังเมืองหลวงคาดว่าร้านนี้คงต้องปิดตัวลงแล้วท่านดูว่าสามารถ ไม่ได้ เซียวจิงเฉินไม่ให้สิทธิ์นางได้เอ่ยจนจบข้าบอกไปแล้วว่านี่คือพระประสงค์ของไทเฮาไม่สามารถฝ่าฝืนได้มิเช่นนั้นจุดจบคงมีเพียงคำเดียว ตาย หลินรวนไม่มีทางเลือกอื่นแล้วถ้าหากนางทราบเร็วกว่านี้ นางคงไม่โลภกับเงิน 1,000 ตำลึงนั้นเป็นแน่ นี่เป็นดั่งคำกล่าวที่ว่าทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ เซียวจิงเฉินเห็นนางหงุดหงิดใจ ดังนั้นเขาจึงเอ่ยออกมาว่าเจ้าไม่ไปเมืองหลวงก็ได้หากเจ้าสามารถให้ต้นสตรอเบอรี่ที่ติดผลแก่ข้าได้และเจ้าต้องรับประกันว่าต้นสตรอเบอรี่จะให้ผลพอดีเมื่อไปถึงเมืองหลวงมิเช่นนั้นเจ้าต้องรีบเก็บข้าวของแล้วติดตามข้าไปยังเมืองหลวง เมื่อหลินรวนได้ยินดังนั้นดวงตาของนางจึงเปล่งประกายขึ้นมาทันใดทั้งยังพยักหน้าไม่หยุดเรื่องนี้ไม่มีปัญหาท่านอ๋องอยากได้กี่ต้น ท่านบอกจำนวนมาได้เลยหม่อมฉันจะรีบไปเตรียมเอาไว้ให้เพคะ เซียวจิงเฉินหรี่ตาลงเจ้าสามารถยืนยันได้หรือไม่ว่าสตรอเบอรี่จะออกผล หลินรวนเผยรอยยิ้มบางๆออกมาท่านอ๋องหม่อมฉันไม่ขอปิดบังไม่กี่เดือนมานี้หม่อมฉันขึ้นลงภูเขาเฉินวูแทบจะทุกวันผักที่หม่อมฉันใช้ภายในร้านทุกอย่างล้วนปลูกอยู่ที่ภูเขาเฉินวูเพราะที่นั่นมีน้ำพุร้อนตั้งอยู่ในหุบเขาอุณหภูมิภายในเหมาะสำหรับการเจริญเติบโตตอนที่เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวต้นสตรอเบอรี่ที่ปลูกในหุบเขาก็ออกดอกพอดีหม่อมฉันคาดว่าพวกมันน่าจะสุกเร็วๆนี้ดังนั้นหม่อมฉันจึงเตรียมจะใช้สตรอเบอรี่ชุดนี้แข่งกับหอหวินเคอจูที่ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้าม